สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนอ่อนนุชนะครับ สวัสดีตอนเช้าข้างล่างบ้างนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาสวัสดีตอนเช้าแล้วก็สิขอบคุณนะครับ ขอบคุณกับการติดตามการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็วิดีโอให้นะครับ ทุกๆไลค์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มีความหมายกับผมมาก ขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ เอาแค่นี้พอนะครับ วันนี้เจอกันเท่านี้นะครับ กับวิดีโอสั้นกับวิดีโอของเรานะครับผม เจอกันวันนี้จิตแจ่มใส สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับผม พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ